ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เรามาทำอะไรกัน รดต้นอะไรนะหรอ เรามารดต้นกระบองเพชรกัน น้องกระบองเพชรข้างบนอ่ะ ต้นนี้ด้วย ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เรามารดน้ำน้องกระบองเพชรกัน เนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ย ต้นนี้ด้วย โอเค รดไปเรื่อยๆนะ แบบเนี้ย โอเค มารดฝั่งนี้บ้างโอ้ยแห้งจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ทางนี้บ้างนะ นี่ด้วย ไม่ค่อยได้มารดน้ำกระบองเพชรชั้น บนนี้สักเท่าไหร่เลย ทั้งๆที่อยู่ใกล้ ตรงห้องนอนนะ รดได้หมดเลย เหี่ยวหมดแล้วเนี่ย เหี่ยวหมดเลย รดไป รดตรงนี้ด้วย โอเค รดได้หมดเลย โอเค finish ครับ วันนี้นะ รดน้ำน้องกระบองเพชรชั้นบน finish นะ โอเคครับ สวัสดีครับ